สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมต่อจาก Hello Tokky นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ เป็น เบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ 24 สิงหานะครับ พศ 2564 นะครับ ก็คือไป F มาจากในไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเนาะว่า จะได้แบบไหนมาบ้างนะครับ ก็ใช้เป็นหลักฐานในการ ซื้อขายต้นไม้นะครับ ตามปกติด้วยนะครับ เวลาที่เรา ซื้อต้นไม้ออนไลน์มานะครับ เราก็จะต้องมาแกะ เพื่อให้ผู้ขายเนี่ยชมด้วยนะครับ ว่า ต้นไม้มันไม่ได้มีการ เสียหายระหว่างขนส่งนะครับ ต้องดูพวกที่รัดพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ว่า เราจะต้องแกะที่รัดออกด้วยบางที ไปดึงพลาดเนี่ย มันอาจจะทำให้ ต้นไม้เกิดการเสียหายได้นะครับ นะครับ อันนี้ได้มาแล้วนะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ ตามที่ ผมตกลงซื้อขายนะครับ แล้วก็ พี่เขาจัดมาให้นะครับ อันนี้แล้วแต่เขาจัดนะครับ ผมไม่ได้เห็นสินค้าก่อนที่จะจ่ายตังค์นะครับ ต้องจ่ายตังค์ก่อนถึงจะได้ของนะครับ ก็เลยลองเสี่ยงซื้อมานะครับ โอเค ได้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ ดูจากตรงนี้น่าจะเป็น 4 ใบนะครับ ฟ้าบนี่นะครับ โอ้ ได้มา 5 ใบเลยนะครับ พี่ก็ใจดีมาก นี่เลยนะครับ นี่ฮะ ใบที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ แล้วก็ ใบที่ 4 ใบเล็กนะครับ ใบที่ 5 นะครับ ใบที่เพิ่งแกะพ้นหลอดออกมานะครับ โอ้โห โอเค เรามาแกะกันต่อนะครับว่า ดูจากยอดมันนะครับว่ายอดที่ก้านมันด่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวเบอร์เบิลมาร์กเนี่ยบางทีแล้วเนี่ย ใบที่เราซื้อมามันด่างก็จริงนะครับ แต่ถ้าก้านมันไม่ด่างเนี่ย บางทีมันจะแตกหน่อออกมาใหม่เนี่ยอาจจะเป็นเขียวได้นะครับ เอาแน่กับมันไม่ได้นะไอ้ต้นเนี้ย มันก็เลยค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับ พี่เขาห่อผ้าเฟลมานะครับ เป็น เฟลนะครับ แล้วก็ชุบน้ำมานะครับ โอ้แล้วก็ห่อเป็นสแฟกนัมมอสมาให้นะครับ พร้อมด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ โอเค นี่เลยนะครับ ดูที่ก้านนะครับ เรามาดูที่ก้านกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ก้านมันจะมีความด่างเห็นไหมครับ ดู นี่นะครับ ก้านมันจะมีความด่างนะครับ เพราะนั้นหลอดที่มันแตกออกมาใหม่มันก็ จะมีความด่างมาด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะด่าง นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ ก้านจะด่างนะครับ บางทีถ้าได้เป็นก้านเขียวมามันก็ อาจจะเขียวไปนะครับกล้องไม่โฟกัสซะงั้นครับ โอเค อันนี้นะครับณช่วงเวลาตอนนี้ก็ ราคานี้ก็น่าจะถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะครับ แต่เราก็ต้อง มาอบนะครับ มาชำแล้วก็อบนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงบ้างนะครับ แต่ผมถือว่าคุ้มค่านะในราคานี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เบื้องต้นมาแกะกล่องชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาไปชำกับ มะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ผสมเพอร์ไลท์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็อบใส่ถุง นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆที่รับชมด้วยนะครับ นี่มาช่วยกันลุ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ